เคยมีไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนั้นมีความฝัน มีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ แต่เรี่ยวแรงที่มีมันดูไม่เหลือที่จะไปทำมันได้เลย จนคุณก็ผลัดมันไปเรื่อยๆ พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นก็มาไม่ถึงสักที คุณอยากจะทำอะไรหลายๆสิ่งเลยแหละ แต่ทำไมมันยากจังกว่าจะได้เริ่มทำอะไรได้ อยากจะเริ่มเขียนหนังสือ อยากจะเริ่มออกกำลังกาย อยากจะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่แทนที่จะได้ทำอะไรแบบนั้น คุณกลับนั่งอยู่กับมือถือจนเวลาผ่านมาเลยไปอยู่แบบนี้ โดยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สงสัยไหมครับว่าทำไม ในวันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ และวิดีโอนี้ขอขอบคุณ
Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ
ขออธิบายมันแบบนี้ก็แล้วกันครับ มันไม่ใช่เพราะว่าคุณขี้เกียจหรอก แม้ว่ามันก็จะมีส่วนอยู่ก็ตามนะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำมันดูยิ่งใหญ่เกินไปที่จะทำมากกว่า เพราะเมื่อบางอย่างมันดูยากเกินไป ในสมองของเรามันก็จะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ลองชั่งน้ำหนักแบบนี้ดูก็ได้ครับว่า ระหว่างนั่งเล่นมือถือกับการลุกไปออกกำลังกายเนี่ย อะไรมันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายกว่ากัน แต่ข่าวดีมันก็คือคุณแก้มันได้ ไอ้ความขี้เกียจตรงเนี้ยมันไม่ได้ถาวร มันแค่ความเคยชิน มันก็แค่นิสัยที่ติดตัวคุณอยู่เฉยๆ และอะไรแบบนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกันได้ คุณลองดูตัวเองดูก็ได้ครับในหลายๆจุด ที่ชีวิตคุณรู้สึกเหมือนจะไปไหนต่อไม่ได้ ทางออกที่มีมันดูเป็นไปไม่ได้เลย คุณอยากจะเก็บเงิน แต่พอจะประหยัดทีไรก็ดูทำใจยากทุกที อยากที่จะออกกำลังกาย แต่แค่นึกภาพตัวเองออกไปวิ่งเนี่ยก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจ แต่สมองของคุณเองนี่แหละ ที่พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันเรียกว่า ภาระ และมองหาความสบายทั้งทางกายและทางใจมากกว่า แต่คุณก็สามารถหลอกมันได้ สิ่งที่จะทำได้อย่างแรกมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ในเมื่อสิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราอยากทำมันดูใหญ่และมันดูไกลตัวเราเกินไป ลองแตกสิ่งที่ต้องทำให้มันเป็นก้าวเล็กๆ ที่จะสามารถพอทำได้ในแต่ละวันดูดีไหม ยกตัวอย่างเช่น คุณนั้นต้องการที่จะเขียนหนังสือ อย่าไปคิดว่าคุณจะต้องเขียนหนังสือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย หน้า ลองสักประโยคนึงให้จบก่อนก็ได้ครับ เริ่มแค่นั้นก่อนก็ได้ แบบนี้มันจะง่ายและทำให้คุณรู้สึกดีกว่า ค่อยๆก้าวไปทีละนิด และความสำเร็จมันก็จะอยู่ไม่ไกล เพราะในวันหนึ่งคุณก็จะเขียนได้เป็นเล่มเองนั่นแหละ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะเรียนเล่นกีตาร์ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับการเล่นให้เป๊ะทั้งเพลง ลองค่อยๆแกะไปทีละคอร์ดก่อนก็ได้ ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละสเต็ป อาจจะหาเพลงที่มีคอร์ดไม่เยอะเป็นการเริ่มต้นก่อนก็ได้นะครับ ความพยายามเล็กๆน้อยๆมารวมๆกัน มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าความสม่ำเสมอนั้นยังคงอยู่ หัวใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ความสม่ำเสมอ ซึ่งตรงนี้นั้นสำคัญมากกว่าผลลัพธ์ มากกว่าเป้าหมายที่คุณต้องการเสียอีก และสิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ควรคือการพึ่งพาไฟและแรงกระตุ้นอย่างเดียว เพราะสิ่งนั้นมันสามารถมอดและหมดลงไปได้ ต้องคอยหาเติมใหม่ๆเรื่อยๆ ซึ่งบางทีก็เติมติดจุดไฟได้ มีแรงที่จะลุกไปทำอะไรใหม่ได้ แต่มันก็ได้แค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ดับ แต่ถ้าเกิดทำให้มันเป็นกิจวัตร ทุกๆอย่างจะดำเนินไปอย่างอัตโนมัติ สมมุติว่าถ้าคุณอยากจะออกกำลังกาย ลองเอาอุปกรณ์มาวางไว้ข้างๆเตียงคุณเลยก็ได้ เวลาตื่นขึ้นมาจะได้เห็น และทำให้มันง่ายสำหรับตัวคุณมากที่สุดในการที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่าง เปรียบได้ว่ากิจวัตรมันเป็นเหมือนตัวช่วยพยุงเราในตอนเริ่ม ทำให้เราลองทำอะไรใหม่ๆได้ง่ายขึ้นในช่วงแรก หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดากับคุณไปนั่นเอง จนคุณไม่ต้องพยายามที่จะทำเลยตั้งแต่แรก มันเป็นไปอย่างออโตเมติก เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างที่คุณจะสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย ลองทำพวก to do list เลยก็ได้นะ นิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราบ่มเพาะกับตัวเองเรื่อยๆ มันจะสร้างรากฐานให้กับคุณในการทำในสิ่งที่มันมากกว่าได้นั่นเอง ทีนี้ก็จะมาอยู่ในจุดที่ยากที่สุดแล้วครับ การเริ่มทำอะไรใหม่ๆนั้นมันก็ยากอยู่แล้ว คุณอาจจะต้องลองใช้สิ่งที่เรียกว่ากฎสองนาทีดู กัดฟันบังคับให้ตัวเองเริ่มลงมือทำไปก่อนสักสองนาที สมองของคุณก็จะเริ่มเหมือนได้อุ่นเครื่องในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นเครื่องจะติดง่ายขึ้น และคุณก็จะทำต่อไปได้โดยที่ไม่รู้สึกฝืน เหมือนกับตอนคุณผลักหินก้อนใหญ่ๆลงเขานั่นแหละครับ ก่อนที่มันจะขยับได้เนี่ย คุณต้องใช้แรงอย่างมาก แต่หลังจากนั้นมันก็จะไหลกลิ้งลงไปตามแรงของมันนั่นเองครับ
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วขอให้คุณได้แค่ลองเริ่มก็พอ ลองลงมือทำสิ่งที่คิดดูสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้ อย่ามัวรอเวลาให้ตัวเองพร้อมก่อนแล้วค่อยทำ กัดฟันและเริ่มเลยครับ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ หากท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องของเราสามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks ที่เป็นปุ่มรูปหัวใจ และระบบสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ คนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใครเมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอตัวนั้นๆจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยแม้แต่น้อยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ